อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาประทาน อิทังสัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ข้าพเจ้าขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณีพระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยานขออานิสงส์ผลบุญกุศลใดอันทำ ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าชื่อกิตติศักดิ์ปูโอ๊ตและทุกคนได้กล่าวชื่อของชื่อนามสกุลของตัวเอง ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ของข้าพเจ้าที่อยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ เรื่องไม่สบายใจเรื่องการงาน เรื่องการเงินแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องสภาพคล่องทางการเงินขอให้มีเงินเข้ามา ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนมาติดตาม มีคนมารักมาชอบ แล้วก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์สมใจ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมายอย่าแวะอย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตนทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้จงกลายเป็นโภคทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนา ทุกประการนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ขออุทิศส่วนบุญสุกุศล ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญผลกุศลจากการเจริญ ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยาโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌายาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้อาจารย์ของข้าพเจ้าครูของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังตาอิพังอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริยูปการาจะมาตาปิตาจะยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจะพรหมมาราจะอินทาจะ ทุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานีปกตานี ปกตานิเมสุขังจะติวิทังเทนตุขิปัง ปาเปทะโวมะตังอิมินาปุญญ กัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจะขิปปาหังสุละเพ เจวะหันตุปาทานะเชทะนังเยสันตาเนหิตาธัมมะยวะนิพพานโม นิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถะชาโตภะเวภะเว อุชุจิตตังสติปัญญาสัลเลโขวิริยัมหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาธิปะวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตะโรปะมังเตโสตะมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาปัญจมาเรชิเรนาโถปัญจสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสสิมหาเวรังสัพพพุทเทนะมามิหังอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนด้วยนะครับ สาธุ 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 เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงจ้า